สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่ Memory Card นะครับ เพื่อบันทึกภาพเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ อ่า Memory Card ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ อ่า ใช่นะครับ โปรของทางร้านก็จะมีทั้งโปรแถม Memory Card และก็ไม่ได้แถมนะครับ ถ้าได้ไปเนี่ยสำหรับ อ่า บางรุ่นนะครับ ก็จะมีตัวอ่านการ์ดให้ด้วยนะครับ อันใหญ่กับอันเล็กนะครับ อันใหญ่เนี่ยเป็นตัวอ่านการ์ดนะครับ มันจะมีช่องด้านล่างนะครับ ให้เอาอันเล็กเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวใหญ่เนี่ยไปเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อดูภาพผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เวลาที่เราจะใช้นะครับ เอามาใส่กล้องวงจรปิดเนี่ยอันใหญ่เราไม่ได้ใช้เก็บไว้ก็ได้นะครับ ส่วนอันเล็กหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่า วิธีการใช้งานนะครับ ก็นี่นะครับรู Memory Card จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก่อนใส่นะครับ อย่าลืมปิดสวิตช์ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการช็อตนะครับ แล้ว Memory Card ก็จะเสีย อ่า ก่อนถอดหรือใส่ทุกครั้งนะครับ ควรปิดสวิตช์หรือดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ อ่ะผมก็จะปิดก่อน แล้วก็วิธีการใส่นะครับ ก็นี่นะฮะ หันไปตรงๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีรูนี่นะครับ แถบทองเหลืองนะครับ ไอ้แถบเนี้ยนะครับ หรือว่าแถบไอ้ด้านยี่ห้อเนี่ยไปข้างหลังนะครับ หันไปข้างหลังแบบนี้นะครับ แถบทองเหลืองนะครับ หันมาด้านหน้านะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ มันก็ดังกิ๊กๆนะครับ มันก็จะอยู่แล้ว สังเกตนะครับ แบบเนี้ยไม่ต้องตกใจนะครับ มันปกตินะครับ มันจะล็อกอยู่แล้วนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะถอดออกมาแบบนี้นะครับ ใส่ก็แบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิดสวิตช์ได้ครับ อันนี้ก็รอกล้องทำงานสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็กล้องทำงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Memory Card ที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ให้เราเปิดไปที่กล้องของเรานะครับ โอเคนะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมาหน้า พี จี แซด นะครับ หรือว่าหน้า Control ให้เรากดย้อนไปนิดนึงนะครับ มันก็จะมีตรงเนี้ย หน้าเนี้ยเป็นหน้าที่เรา เลือกเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับ เลือกเอาไว้ดูย้อนหลัง อันนี้ก็เลือกวันที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็หลังใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งอะนะครับ ให้กล้องมันบันทึกนะครับ วิธีการเช็คอาจจะต้องไปดูตรงนี้นะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ เนี่ยนะฮะ วิธีการเช็คนะครับ จากคลิปที่ผมสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้น วิธีการตั้งค่าแอปไปเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือเวลาเราทำอะไรเนี่ย ให้เข้ามาดูที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ให้เข้าไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ เขาก็จะบอกนะว่าสถานะหน่วยความจำพร้อมใช้งานไหม พร้อมใช้งาน ความจุใช้ไปเท่าไหร่ เอาใกล้ๆหน่อย ความจุใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือก็คือมันเพิ่งใส่ไปครับ กล้องอาจจะยังไม่ได้บันทึกนะครับ อันนี้ก็คือโหมดการบันทึกนะครับ อ่ะ มันก็จะมีให้สามโหมดนะครับ ถ้าไม่บันทึกปุ๊บ กดไม่บันทึกไป กล้องมันก็จะไม่บันทึกให้นะครับ การบันทึกเหตุการณ์ก็คือกล้องเนี่ยมันจะบันทึกแค่เวลาที่มีเหตุการณ์ เหตุการณ์ในที่นี้ก็คือมีเวลาอะไรตัดหน้ากล้องเนี่ย แล้วเซ็นเซอร์มันจับได้เนี่ย มันก็จะบันทึกให้แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้บันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็ให้เลือกบันทึกการ การบันทึกเต็มวันนะครับ แบบนี้ แบบเนี้ย กล้องมันจะเริ่มบันทึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ ความละเอียดที่จะบันทึกก็คือ เป็นแบบความละเอียดต่ำหรือความละเอียดสูง ถ้าความละเอียดต่ำเนี่ย มันก็อาจจะบันทึกได้นานหน่อย อย่างเช่นแบบว่าปกติ หกสิบสี่ กิกเนี่ยบันทึกได้ สิบ วันนะครับ สิบ วันแล้วมันก็จะรี แล้วมันก็จะทับวนทับไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องมาลบเองนะครับ มันก็จะวนทับไปเรื่อยแต่มันจะอยู่ได้ประมาณ สิบ วัน แต่ถ้าเลือกเป็น เอช ดี เนี่ย ความละเอียดสูงเนี่ย จาก สิบ วันเนี่ย มันจะเหลือแค่ประมาณ ห้า วันก็ได้นะครับ เพราะว่าความละเอียดชัด มันก็ใช้พื้นที่ในการบันทึกเนี่ยเยอะนะครับ แปลว่าเราจะดูย้อนหลังได้แค่ ห้า วันหลังจากวันปัจจุบันนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าก็ เอช ดี ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เอาความชัดไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เมมมีปัญหา เฮ้ย มันบันทึกแล้วไม่ได้เลย เราก็มา format ตรงนี้นะครับ อ่า เขาก็จะบอกนะว่าข้อมูลวิดีโอทั้งหมดที่เก็บไว้ในหน่วยความจำจะถูกลบและไม่สามารถกู้คืนได้ แน่ใจไหม ถ้าแน่ใจกด format ปุ๊บ format ไปเนี่ย ตรงเนี้ย ตอนนี้มันยังเป็นใช้ไปแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ยังเหลืออีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ามันบันทึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันอาจจะเป็นใช้ไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก หนึ่งร้อย เอ่อ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมกด format ปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นการ์ดใหม่เลยนะครับ มันก็คือการลบข้อมูลออกนั่นเอง อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะต้องรอสักพักนะครับ ให้กล้องมันเริ่มบันทึกตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยมีแล้วนะครับ เห็นแถบขาวๆมาเนี่ย ผมสามารถเลื่อนขึ้นมาได้เลย แล้วก็ย้อนดูได้นะครับ สังเกตที่เวลานะครับ ตอนนี้เวลามันทุ่มสามนาทีนะครับ แต่เวลาในกล้องเนี่ยเป็นทุ่มหนึ่งนาทีนะครับ ก็เลื่อนดูได้นะครับ เนี่ยนะฮะ การย้อนดูการดูย้อนหลังของกล้องของแอปเนี้ยค่อนข้างสะดวกนะครับ เราสามารถเลือกเวลาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเลือกเป็นคลิปคลิปคลิปเขาไม่ได้ตัดเป็นคลิปให้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวพื้นหลังมันขาว อ่านี่นะฮะ อันนี้ก็คือปัจจุบันนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะฮะทุ่มสี่นาที ทุ่มสี่นาที ผมย้อนให้ดูนะครับ อ่า เป็นทุ่มหนึ่งนาทีนะครับ นะครับ มันก็จะบันทึกเอาไว้นะครับ บันทึกเอาไว้ อ่า วิธีการบันทึกแล้วก็ดูย้อนหลังก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่มี Memory Card เนี่ยนะก็ก็สามารถไปซื้อใส่ได้นะครับ อ่า ใช่ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะซื้อกับทางร้านก็ได้นะครับ เพราะว่าเมมที่ใช้ของกล้องเนี่ย มันก็จะเป็นเมมที่สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับ อ่า ถ้าเมมถูกๆ อาจจะใช้ไม่ได้นะ บันทึกแล้วก็เดี๋ยวก็เต็มนะ หรือไม่ก็เสียไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเมมที่ใช้กับกล้องเนี่ย มันต้องเป็นเมมที่ความ อ่า ความเร็วในการอ่านการเขียนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ดูในนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดเวลาควบคุมเนี่ย มันจะมาหน้านี้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะดูย้อนหลังเนี่ย เราก็แค่กดลูกศรเนี่ยย้อนกลับไป ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกวันก็เลือกตรงนี้นะครับ เวลาเลือกวัน อ่า เลื่อนดูจะดูย้อนหลังเราก็เลื่อนเอานะครับ นะฮะ เลือกเป็นเวลาได้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นช่วงนะครับ เลือกเป็นชั่วโมงนาทีได้เลยนะครับ สงสัยเวลาเท่าไหร่ก็เลื่อนกลับไปดูได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งค่าก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่พื้นที่เก็บข้อมูล ตรงนี้นะครับ ก็ตามที่ผมอธิบายไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ